สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ นักแสดงนำเปาบุ้นจิ้น ผ่านไป 30 ปี ยังจำพวกเขาได้ไหม นักแสดงนำเปาบุ้นจิ้น 30 ปีผ่านไป 30 ปีผ่านไป ยังจำพวกเขาเหล่านี้ได้หรือไม่ นักแสดงเปาบุ้นจิ้นจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหน ลองเข้ามาดูกันได้เลย เรียกว่าเป็นซีรีส์หนึ่งในดวงใจของใครหลายคนก็ว่าได้สำหรับเปาบุ้นจิ้น เรื่องราวของข้าราชการผู้ผดุงความยุติธรรม เจ้าของใบหน้าดำและจันเสี้ยวบนหน้าผาก ซึ่งเชื่อว่าแทบไม่มีใครไม่รู้จัก อีกทั้งซีรีส์เรื่องนี้ ยังได้รับความนิยมจนโด่งดังเป็นพลุแตก ตั้งแต่ออกอากาศครั้งแรกในปีพ.ศ. 2536 ก่อนช่อง 3 จะนำมาออนแอร์ในเมืองไทยในปี 2538 ซึ่งก็ได้รับกระแสตอบรับแรงไม่แพ้กัน มีการฉายซ้ำหลายต่อหลายครั้ง จนเรียกได้ว่ามีคนไม่น้อยที่เติบโตมาพร้อมกับซีรีส์เรื่องนี้เลยทีเดียว จนถึงบัดนี้เวลาล่วงเลยไปนานถึง 30 ปีแล้ว เราจึงได้นำภาพของนักแสดงนำจากเปาบุ้นจิ้น มาฝากแฟนๆ ให้หายคิดถึง มาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่า 30 ปีผ่านไป พวกเขาเหล่านี้จะเปลี่ยนไปอย่างไร เริ่มจากจินเชาฉิน นักแสดงชาวไต้หวัน ผู้รับบทเป็นเปาบุ้นจิ้น ผู้พิพากษาตงฉิน ที่ปัจจุบันอยู่ในวัย 70 ปีแล้ว มีท่านเปาแล้ว แล้วจะขาดองครักษ์จันเจ้าไม่ได้ นั่นคือเหอเจียจิ้ง นักแสดงฮ่องกงวัย 62 ปี ที่ยังหล่อเหลากระชากใจสาวๆ ไม่มีเปลี่ยน และฟั่นหงฉวน นักแสดงชาวไต้หวัน ผู้รับบทกงซุนเช่อ กงซุนผู้ฉลาด ปัจจุบันวัย 76 ปี โดยเปาบุ้นจิ้น เป็นละครโทรทัศน์ แนวอิงประวัติศาสตร์จีน ผลิตและออกอากาศโดย ATV สร้างขึ้นในช่วงคริสตศักราช 1995 กล่าวถึงคดีอันโด่งดังของเปาบุ้นจิ้น มีความยาว 25 ตอน รวมทั้งสิ้น 160 ตอนย่อย เปาบุ้นจิ้น ผู้ทรงธรรม และปกป้อง ผู้บริสุทธิ์ ถึงเป็น 25 เรื่องที่ซับซ้อน แต่ไม่อาจปกปิดสายตาของเปาบุ้นจิ้นได้ เบาะแสต่างๆ ถูกรวบรวมเพื่อพิสูจน์ความจริง โดยสถานีวิทยุโทรทัศน์ ไทยทีวี 4 ช่อง 3 นำมาฉายในประเทศไทยครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2538 ครั้งที่ 2 เมื่อปีพ.ศ. 2549 และช่อง 3 นำออกอากาศฉายอีกในปีพ.ศ. 2558 ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เวลา 18:20 น.ถึง 19:05 น.และวันศุกร์เวลา 18 น.ถึง 18:45 น.ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก dailylifeexpress.com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ